มาดูลายมือนี้นะคะ ลายมือนี้น่าเห็นใจมากเลยนะคะ ลายมือนี้นะคะที่น่าเห็นใจตรงไหน นะคะ เอ่อ อันนี้เป็นสุภาพสตรีนะคะ คนนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำงาน นะคะ การทำงานหรือการทำธุรกิจเนี่ยนะคะ ธุรกิจที่ทำเนี่ย นะคะก็ต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วเห็นไหมคะเดี๋ยววีคว่ำเดี๋ยวหงายก็คือ ทำธุรกิจก็เหนื่อยและต้องคอยแก้ปัญหาไม่ว่าจากลูกน้องหรือบริวาร แล้วตัวเขาเองก็เป็นคนที่ วางแผนนะคะแล้วก็ เป็นคนที่ต้องวางแผนอยู่ตลอดเวลา นะคะงานก็ต้องแก้ปัญหาเป็นงานที่เหนื่อย คนคนนี้ไม่ใช่ไม่เก่งนะคะเป็นคนเก่งมีความคิดริเริ่มนะคะมีความคิดริเริ่มชอบมีไอเดียเห็นไหมคะมันรับกับเส้นสมองที่เส้นสมองเนี่ยตกลงมาที่เนินจันทร์ชอบมีไอเดียอะไรก็แล้วแต่แต่งานที่คิดทำแต่ละอย่างเนี่ยเป็นงานที่แก้ปัญหาทั้งนั้น ถือว่าเป็นคนเหนื่อยนะคะเป็นคนเหนื่อยพอสมควรทีเดียวต้องแก้ปัญหาเยอะมาดูมือซ้าย พอมาถึงมือซ้ายนะคะ เป็นคนที่ เดี๋ยวนะฮะ เห็นไหมฮะ กลับมาทางบ้านนะคะ กลับมาทางบ้านถ้าถอยหลังจากนี้กลับลงไปเนี่ย ประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องความรัก ก็วุ่นวายไม่ได้อย่างใจ นะคะ ก็วุ่นวายไม่ได้อย่างใจ แต่ก็ต้องคนนี้มีความอดทนสูงนะคะก็ถึงได้ผ่านมาได้จนถึงปัจจุบันนี้และการเงินก็กำลังจะดีขึ้นนะคะเกิดวิกตอรี่ เป็นคนที่น่าเห็นใจมากพอสมควรเลยค่ะนะคะแล้วก็งานก็ยุ่ง แต่ให้สังเกตให้ดีนะคะ เส้นหลัก นะคะเส้นหลักก็หมายถึงเส้นใจ เส้นสมองเส้นชีวิตตรงนี้เป็นเส้นหลักเบอร์แล้วนะคะเลือน นะคะถ้าพิมพ์มือออกมาแล้วมีเส้นเลือนๆอย่างเนี้ยคือมันไม่คมชัด นะคะตรงนี้ต้องมีสุขภาพอยู่ข้างในแล้วล่ะค่ะ นะต้องมีสุขภาพอยู่ข้างในและต้องไปตรวจแล้วล่ะนะตรงนี้น่าจะรู้อาการแล้วนะคะ ลายมือฉะนั้นคนเราพยายามเกิดอะไรขึ้น ก็แล้วแต่ เราต้อง เอ่อปล่อยนะคะไม่เอามาเครียดแก้ปัญหาทีละเปาะละเปาะแล้วก็ไม่เครียดค่ะนะคะไม่เครียดแต่ถ้ารู้ตัวล่วงหน้าเราจะวางแผนได้ถูกต้องนะคะแต่สำคัญที่สุดต้องไม่เครียดถ้าเครียดจะมีปัญหาแน่นอนเนี่ยนะคะศาสตร์นี้สามารถย้อนอดีตไปได้เนี่ยในช่วงอดีตเนี่ยนะคะตอนอายุประมาณสิบห้าอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้ก็มีปัญหา ทางด้านส่วนตัวสิบห้า สิบหกอะไรประมาณนั้นเนี่ยถ้าย้อนลงไปอีกมันก็เจออีกถ้าย้อนลงไปประมาณสักสิบเอ็ดขวบนะประมาณนะฮะสิบเอ็ดขวบก็มีอีกศาสตร์นี้สามารถที่จะย้อนอดีตลงไปได้เลยนะโดยการจับลายมือในระบบเมตริกนะคะ